สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับอ้นนะครับ วันนี้บอกได้เลยในช่วงนี้มีแต่ของดีๆ และก็โดนใจจริงๆเลยนะ จะบอกให้นะครับ วันนี้ครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นรถในโครงการ Win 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 นะครับ กับคุณเอ๋นะฮะ AEY Auto Import โครงการ Win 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 คืออะไรนะฮะ คือโครงการที่รถเก่าแลกรถใหม่นะครับ ราคาดีๆนะฮะ ชื่อคุณเอ๋การันตีทางเรื่องของคุณภาพของตัวรถผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ และก็เรื่องของราคาไม่ว่าจะเป็นราคาสำหรับผู้ที่ฝากขายได้ราคาดีกว่าตลาดแน่นอนนะฮะ และก็ราคาสำหรับผู้ที่ซื้อไปนะครับ ได้ราคาดีเช่นเดียวกันนะครับ เท่ากับว่า รถในโครงการ Win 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 เป็นราคาที่อยู่ในกึ่งกลางระหว่างราคาขายออกและก็ราคารับเข้า โอ้โห แค่เรื่องราคานะฮะ ผมบอกได้เลยนะฮะ นี่คือหัวใจหลักของการเข้าโครงการ Win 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 นะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่สองคือมาตรฐานการตรวจสอบนะฮะ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลเพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่า พี วี สาม นะครับ พี วี สาม คืออะไร คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับวิเคราะห์นะฮะ รถ Porsche นะฮะ ทุกรุ่นทุกโมเดล ซึ่งทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก่อนมาเข้าโครงการ Win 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 นะครับ อันนี้คือแค่ Porsche อย่างเดียวนะฮะ ยังไม่รวมค่ายอื่น ซึ่งค่ายอื่นเราก็มีเครื่องมือในการวิเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับ เอาละฮะ ได้ทั้งราคาได้ทั้งคุณภาพนะครับ และเรื่องที่สามครับ ได้ในเรื่องของการตรวจสอบประวัตินะครับ ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์นะครับ มีการตรวจสอบชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลของเจ้าของเก่านะครับ ในในด้านเรื่องของอุบัติเหตุเราตรวจสอบมาอย่างชัดเจนนะฮะ เอาละฮะ ดีกันขนาดนี้นะฮะ อยู่กันตรงนี้ ก็ต้องรีบดูกันเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Carrera นะฮะ Porsche Carrera ไนน์ วัน วัน มาในโมเดล ไนน์ ไนน์ ทู นะครับ เก้าเก้าสอง นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นรถในช่วงปีปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใหม่สดมากๆ วิ่งมาแค่หลักแบบน้อยมากๆ เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์นะครับ ตอนช่วงเข้าไปดูภายในนะครับ และก็ออปชั่นไม่ธรรมดานะครับ เอาละครับ คันนี้คืออะไรนะครับ คือ Carrera เก้า หนึ่ง หนึ่ง โฟร์ เอส นะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ โฟร์ เอส คืออะไรนะครับ นานๆจะมีหลุดเข้ามาสักทีนะฮะ ปกติแล้วจะมีแต่ Carrera ธรรมดา Carrera S นะครับ คันนี้เป็น โฟร์ เอส โฟร์ เอส คืออะไรครับ คือ Carrera ที่เอา body ตัวเดียวกับ จี ที เอส นะฮะ มา มาใส่ในตัวรถนะครับ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ body ตัวเดียวกันกับ จี ที เอส นะฮะ กับตัวที่สองครับ ได้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เหมาะสำหรับใครครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถ Daily Use ที่เป็นซุปเปอร์คาร์และต้องการการเกาะถนนที่ดีเยี่ยมนะฮะ บอกได้เลยว่าต้องโดน โฟร์ เอส นะฮะ และข้อที่สามฮะ สิ่งที่แตกต่างจาก Carrera ธรรมดาฮะ Carrera ธรรมดาฮะ แรงม้าอยู่ สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะฮะ ส่วนเจ้า โฟร์ เอส นะฮะ โฟร์ เอส กับ จี ที เอส นะ โทษทีฮะ โฟร์ เอส กับ Carrera S นะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะ แรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดสิบห้า ตัวนะครับ และ ศูนย์ถึงร้อย นะฮะ ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ทำเวลาได้ดีมากนะครับ ตัวถ้าเป็น Carrera ธรรมดาก็ต้องมี สี่ สี่จุดประมาณ สี่จุดห้า นะฮะ นะฮะ ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว โฟร์ เอส กับ Carrera S นะฮะ ก็อยู่แถวแถวอยู่แถวแถวประมาณ สามจุดหก สามจุดเจ็ด แถวแถวนี้นะครับ ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ อัตราเร่งนะครับ เอาละฮะ เรามาดูกันว่าคันนี้ได้ออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับ ไล่กันเลยนะฮะ ตัวนี้จะมี Sport Design Package นะฮะ ก็คือตัวชุด ชุด อ่า อ่า สปอยเลอร์ด้านล่างนะฮะ นะฮะ อันนี้จะเป็น Sport Design Package นะครับ ถัดมาครับ ไฟนะฮะ ไฟหน้าจะเป็น ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี Matrix นะ นะฮะ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี Matrix นะครับ พี ดี แอล เอส แอล อี ดี Matrix นะครับ ล้อนะฮะ เป็น ลาย อาร์ เอส Spider นะครับ เก้าเก้าสอง เนี่ย ล้อเนี่ยจะเป็นหน้า ยี่สิบ หลัง ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ได้กล้อง Surround View นะครับ หลังคา Sunroof นะฮะ เป็น Electric นะฮะ เป็นหลังคาไฟฟ้า นะฮะ Keyless Go นะครับ Keyless Go นะครับ อ่า ล้อหลัง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เห็นไหมฮะ สังเกตไหมฮะว่าคาลิปเปอร์นะฮะ จะเป็นสีแดง อ่า คาลิปเปอร์จะเป็นสีแดงนะครับ และก็ปลายท่อนะฮะ ปลายท่อก็ออกเป็นสไตล์ทรงสปอร์ตนะครับ สีดำนะฮะ สีดำนะ อ่า เนี่ยแหละฮะคือตัว Sport Design Package นะครับ นี่ฮะ ชุดชุดสปอยเลอร์หน้ากับกันชนท้ายนะฮะ จะเป็นชุดเดียวกันที่มาพร้อมแพ็กเกจของ Sport Design Package นะครับ และคันนี้มีออปชันเพิ่มมานะครับ ใบปัดน้ำฝน ใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ นี่คือออปชันเพิ่ม อ่าผมอยากให้ดูจากด้านท้ายนิดนึงนะครับตากล้องไปมุมนี้ ด้วยการออกแบบนะฮะ ของเจ้า โฟร์ เอส และก็ จี ที เอส เนี่ย สิ่งที่เขาทำมาแล้วทำให้ผมอะมีความรู้สึกว่าขับตามเขาเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันหล่อจริงๆ คือเรื่องนี้เลย ด้านท้ายเนี่ยจะมีการ wide body นะฮะ wide body ด้านท้ายเนี่ยจะออกมาค่อนข้างกว้างมากกว่าตัว Carrera ธรรมดา แล้วก็ Carrera S นะครับทำให้มันดูมีความเป็นซุปเปอร์คาร์แบบเต็มเหนียวเลยนะครับ ถ้าดูมุมมุมทางด้านนี้เลยครับ center มันจะแบบแบนๆนะฮะ แบนๆตูดใหญ่ๆฮะ วิ่งมาแบบเต็มถนนเลยนะฮะ นี่คือเอกลักษณ์ของ โฟร์ เอส นะครับ ที่ใช้บอดี้ตัวเดียวกันกับ จี ที เอส นะครับ แล้วก็ได้เป็นขับ สี่ นะฮะ เอาละฮะ เรามาดูออปชันเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรบ้าง เปิดมานะฮะ ภายในสีแดงนะครับ แดงดำนะฮะ โอ้สวยมาก เบาะ สิบสี่ way นะ นะครับ เบาะ สิบสี่ way เครื่องเสียง Bose นะฮะ ออปชันไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ Scratcher นะฮะ ตัวโลโก้ Carrera โฟร์ เอส นะฮะ ตัวกันรอยด้านข้าง อันนี้เป็นออปชันเพิ่มนะ หัวหัวเบาะฮะ ปั๊ม Porsche นะฮะ นะฮะ อันนี้คือออปชันนะครับ อ่า ตามเข้ามาครับ คันนี้วิ่งมา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ มีอ่า Sport Chrono Clock นะฮะ แล้วก็ Sport Steering Wheel นะครับ เป็นสไตล์ เก้าเก้าสอง นะครับพวงมาลัยเป็นตัว จี ที นะครับ มี Cup Holder นะ อันนี้เป็นออปชันแจ้งมาแล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่า ตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ อ่า safety ฮะ มาดู safety ก่อน นี่ Assist นะ Assist ก็คือระบบ Safety ที่เขา config มานะครับ คันนี้มี Lane Change มาให้ มี Lane Change Assist มา มี Surrounding Assistance Surrounding เนี่ยมันจะทำงานคู่กับกล้อง Surround View ก็คือถ้าเกิดขับไปทางแคบๆเนี่ยครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ อ่ะ มันจะ auto pop pop up เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ใน เก้าเก้าสอง สิ่งที่ผมชอบมากก็คือ เขาจะมี Wet Mode เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ เก้าเก้าสอง เขาจะมี Wet Mode เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนใน เก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยจะไม่มี Wet Mode นะ Wet Mode ก็คือในสภาพถนนค่อนข้างเปียก คันนี้มี Exhaust ด้วยนะนะครับ นี่มี Exhaust มานะครับ แล้วก็มี Lifting หน้านะครับ มี Lifting หน้า อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ เบาะลมเย็นนะครับ แล้วก็เบาะลมร้อนนะครับ มีสองฝั่งแยกซ้ายขวา หลังคานะฮะ ม่านปิดได้ แล้วก็หลังคาสามารถเปิดได้นะฮะ กระดกก็ได้นะครับอ่าผมว่าเหมาะเลยสำหรับหน้าหนาวนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ใครหาอยู่นี่รีบเลย แล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะ ว่าช่วงนี้ด้วยเรื่องของเอ่อสภาวะชิปอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขาดตลาดเลยส่งผลทำให้รถนำเข้านะครับ หลากรุ่นหลายยี่ห้อนะฮะ ขาดตลาดนะครับ ถ้าวันนี้เรา config ตัว โฟร์ เอส นะ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า รับรถเนี่ยน่าจะอยู่แถวประมาณเดือนแปดปีปีหน้านะครับ และก็ราคาเนี่ยราคาคือแบบไปไกลมากนะครับ ด้วยเหตุผลหนึ่งอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นอัตราแลกเปลี่ยนที่มันต่างขึ้นไปเยอะสองคือเรื่องของเอ่ออาจจะโดนค่าพรีเมียมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยราคาณวันนี้คือ คือถ้าเรา config กันใหม่คือราคาแบบไปไกลมากนะครับ ใครมองหารถที่สภาพป้ายแดง ผมใช้คำว่าสภาพป้ายแดงเลยแล้วกัน เพราะว่าคันนี้และฟิล์มที่ที่ เอ อี วาย นะฮะ เราการันตีก็คือฟิล์มของ Magnus Pro นะฮะ มาทั้งคันเลย ซึ่งถ้าลูกค้ามา wrap เองเนี่ย ยังไงก็ต้องมีแสน แสนกลางๆ แสนปลายๆอยู่แล้วนะครับ คันนี้ wrap มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฉพาะค่าฟิล์มอย่างเดียวก็คุ้มมากนะครับ บวกกับรถเนี่ยวิ่งมาแค่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ โมเดลนะครับผลิตเนี่ยอยู่แถวๆประมาณปลายปี สิบเก้า นะครับแล้วก็จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะครับ เอาละฮะคันนี้สนนราคากันอยู่ที่เท่าไหร่ นะ เรามาดูกันนะครับออปชั่นทะลักทะลักแบบนี้นะฮะ รถสวยคุณภาพดีนะฮะชื่อ คุณเอ๋นะฮะ การตีครับนะคันนี้จัดไปราคา สิบสามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับนะฮะใครสนใจ รีบนะฮะทักทายกันเข้ามาบอกได้เลยว่าสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้ว Carrera นะฮะในวันวันที่เป็น body เก้าเก้าสองนะอ้นบอกได้เลยว่าเข้ามาเท่าไหร่ไปหมดนะครับขึ้นอยู่ว่าใครเร็วนะฮะ เร็วก่อนได้ก่อนนะฮะบอกได้เลยนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ตากล้องพาชมรอบคันนะครับแล้วก็ขออนุญาตทักทายแฟนเพจ ชาว AEY กันด้วยนะครับอ้าวตากล้องพาชมเลยครับ มีใครเข้ามากันบ้างนะฮะวันนี้ สวัสดีครับคุณ น้ำมนต์นะฮะต้นไม้ใหญ่นะฮะสวัสดีนะครับสวยสวยครับ สวัสดีครับคุณจอห์นสตองแมนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบอลลูนนะฮะสวยมากๆเลย นะฮะ สวัสดีครับคุณทศพรนะฮะ สวัสดีครับคุณ ถ้าออกเสียงผิดต้องขอประทานโทษด้วยนะฮะคุณปปริตปริตีนะฮะนะฮะ คันนี้สวยมากๆบอกเลยว่าสภาพนี่ สภาพแบบนี้ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้วนะฮะในชั่วโมงนี้คือ ได้เป็นตัว โฟร์ เอส นะฮะสี่ร้อยห้าสิบแรงม้าไม่พอนะ ยังได้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยซึ่ง การขับ รถที่เป็น ซุปเปอร์คาร์ daily use ที่ได้ขับสี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าความมันเนี่ยมันมีแบบ มหาศาลเลยทีเดียวนะฮะกับเจ้า Carrera ไนน์ วัน วัน โฟร์ เอส คันนี้นะครับ สุดติ่งจริงๆนะครับ เอาละฮะ ใครสนใจนะครับนะตอนนี้ ทำได้อย่างเดียวนะฮะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วกดนะฮะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 หรือกด ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะฮะ ทักแอดมินมาครับ ย้ำนะครับ ถ้าใจรักนะฮะ ตังพร้อมนะฮะ ต้องโอนไวเลยนะฮะ บอกเลยไลฟ์นี้ต้องคอนเซปต์นี้เท่านั้นไม่นั้นหลุดแน่นอนคันนี้การันตีนะครับ เอาละฮะ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะฮะ กับ AEY Auto Import นะครับ เรายังมีสาขาอยู่ที่โคราชด้วยนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้าไปชมกันที่นั่นได้เช่นเดียวกัน พร้อมศูนย์ บริการมาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์โคราชนะครับ อยู่เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะฮะ ติดกับขนส่งโคราชนะฮะ ติดกันเลยนะรั้วเดียวกันเลยนะฮะ ไปที่นั่นได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ณวันนี้นะครับโอ้นะฮะ ก็ อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายเกือบลืมเลย เรามี จับรางวัลนะฮะกับผู้โชคดีที่ได้ทำการจองรถอยู่ในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะครับ เราจะทำการจับฉลากกันพรุ่งนี้นะครับ เวลา ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะฮะตอนเย็นนะครับ แต่ว่า deadline ในการที่ จองรถแล้วแล้วสามารถจับฉลากได้ deadline คือ ห้าโมงเย็นพรุ่งนี้นะครับ ใครมี plan นะฮะที่จะออกรถกับ AEY อยู่แล้ว หรือจะออกรถจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ รีบเลยนะฮะตัดสินใจนะฮะ ทำการจองนะครับ พร้อมลุ้นเงินรางวัลนะครับ มากมาย ด้วยนะฮะกับ AEY Auto Import ในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับวันนี้ อ้นนะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import บายบายครับ